ในระหว่างพิธีเนี่ยครับอาจารย์มันจะมีช่วงหนึ่งที่ ผู้คนไล่รำกัน
อือหือ
แต่จะมีจังหวะหนึ่งที่อาจารย์เนี่ยเหมือนอันนี้ผมรู้สึกเองนะเหมือนถูกแฝงถูกเข้ามา
อ่าฮะ อืมอืมอืม
มีอะไรเข้ามาในตัวอาจารย์มันเหมือนการไล่รำอาจารย์จะผิดแปลกไปจากคนอื่น
อ่าฮะ อ่าฮะการรำผีฟ้า ผีแถนเนี่ยมันคือการเข้าทรงชนิดนึง
อืม
เพียงแต่ว่าไม่ได้ทรงจนถึงดับจิตมาแฝงเพื่อให้รู้ว่าเขามารับรู้แล้วในสิ่งนั้นณโอกาสนั้นเวลานั้นทางทีมงานก็อาจจะเห็นว่าแต่ละคนก็จะมีการเข้าทรงแหละ
อืม
แต่ก็ยังมีการพูดคุยกันบ้าง
อื ม
นะฮะ คล้ายๆว่ากึ่งหนึ่งของตัวเราเนี่ยเป็นเขา
ครับ
และเป็นเราอยู่ใน เวลาเดียวกันใช่
ยังรับรู้ได้ยังไม่ได้ดับจิตไป
ใช่ใช่
นั่นแปลว่าทุกคนที่อยู่ในวงนั้นที่เขา ล้อมวงกันแล้วไล่ลำนั่นคือทุกคนถูกส่งถูกต้องไหมอาจารย์
ถูกทรงใช่ครับถูกแฝงทรงต้องเข้าใจว่าถูกต้องเรียกว่าถูกแฝงทรง
ถูกแฝง ถูกแฝง
อ่าฮะอือฮึ
พิธีเนี้จะมีการล้อมรั้วไว้
อ่าฮะ
มีการนำกล้วยมีการใช้ธนูยิงอันนั้นคืออะไรอาจารย์
อืม อ่าฮะ